สวัสดีครับ ได้เวลาข่าวกับ AnewsTime ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาบันทึกคลิปวิดีโอที่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ เอาความสดชื่นนะครับมาฝากท่านผู้ชมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีประเด็นที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ลองรับชมรับฟัง แล้วก็ คิดพิจารณาตามกันไปนะครับ ว่าสิ่งที่ผม นำเสนอวิเคราะห์นี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น หรือมันเป็นเพียงแค่ความสงสัย ของผมนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ตั้งคำถาม ไปยังรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังว่าการเยียวยาในมาตรการเราชนะนะครับ 3,500 บาท 2 เดือน ที่กำลังจะถูกนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติในวันอังคารที่ 19 มกราคมนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปตามข่าว ที่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยเฉพาะ ในเรื่องของจำนวน ประชากรที่จะถูกคัดกรอง แล้วจะได้รับการเยียวยาจริงๆนะครับ เมื่อวันอังคารที่ 12 ครม.คราวที่แล้ว มีการเปิดเผยตัวเลขว่าอยู่ประมาณสัก 40 ล้านคนนะครับ แต่ในช่วงวันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่ผ่านมา ยอดก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก 30-35 ล้านคนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังเองนะครับ มีการเปิดเผยผ่านช่องทางต่างๆ แล้วก็สื่อสำนักใหญ่ๆ ก็มีการรายงานกัน มีการคาดการณ์กันไป ส่วนคลิปนี้ที่ผมตั้งประเด็นก็สืบเนื่องมาจากว่าการเยียวยารอบนี้ที่มันแปลกจากรอบ แรกก็คือเรื่องของการนำฐานรายได้ มาพิจารณาคัดกรองด้วย หลายคนสับสนครับ แล้วก็เกิดความระแวงว่าเอาแล้วเงินเก็บที่ฉันเอาไว้ในยามฉุกเฉิน แล้วมันถูกพิจารณาด้วยหรือ แล้วถ้าเงินที่ฉันเก็บอยู่มันเกินเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังเขากำหนด ฉันจะถูกตัดสิทธิ์จากการเยียวยาไหม ข้อนี้เนี่ยยังไม่มีใครให้คำตอบได้ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเองก็ยังไม่ได้พูดว่าฐานเงินเดือนหรือฐานรายรับรายได้ต่อเดือน หรือแม้กระทั่งฐานการจ่ายภาษีเนี่ย เขาใช้เกณฑ์เท่าไหร่ ยอดรายได้เท่าไหร่ ยอดเงินสะสมในบัญชีเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆก็คือเขาจะต้องตรวจสอบเรื่องของเงินรายได้ คนที่เขาเรียกว่าผู้มีรายได้สูง แต่ก็ไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยตื่นตระหนกไปนะครับ ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับ ผมเคยพูดในรายการสดไปหนสองหนแล้วว่า รัฐเขาจะต้องคัดกรองออกให้มากที่สุด นะ ปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าจะพิจารณาจากฐานประชากรทั้ง 66 ล้านคนใช่ครับ แต่เชื่อเถอะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเยียวยาจริงๆอาจจะไม่ถึง 30 ล้านคนด้วยซ้ำ ถามว่าทำไม ก็เพราะนี่แหละครับเงื่อนไขของการพิจารณารายได้ ของผู้ที่มีรายได้สูงนี่แหละ ป่านนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องของ ฐานเงินเดือนหรือฐานรายรับ หรือว่าฐานบัญชีเงินฝากว่าคุณจะเอายอดเท่าไหร่ถึงจะคัดเขาออก ทีนี้ถามว่าทำไมผมจู่ๆถึงจุดประเด็นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย รอคอยแล้วพอถึงเวลามันผิดหวัง ให้ท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จะได้เตรียมตัวทำใจเอาไว้ล่วงหน้าด้วย ส่วนผมเองในฐานะสื่อไม่ต้องห่วงครับถ้าถึงเวลาแล้วมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลผมพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงแทนทุกท่านเหมือนเช่นที่เคยผ่านมาเบื้องต้นตอนนี้นะครับ4กลุ่มหลักที่ น่าจะเป็นการชัดเจนแล้วว่าจะถูก นำเข้าไปเพื่อพิจารณาคัดกรองเยียวยา 3,500 บาท 2 เดือนภายใต้มาตรการเราชนะเนี่ย ก็ประกอบไปด้วย 1 กลุ่มอาชีพอิสระนะครับกลุ่มอาชีพอิสระถ้าเราเทียบจำนวน คนที่ได้รับการช่วยเหลือหรือกรอบที่กระทรวงการคลังเขาตีกรอบเอาไว้เนี่ยนะครับจากการเยียวยารอบแรกก็คือไม่เกิน 15 ล้านคน ไม่รู้ว่าเยียวยาครบหรือเปล่านะรอบแรกแต่ว่าเอากรอบกว้างๆเลขกลมๆ15 ล้านคน กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มนี้ตัวเลขกลมๆคือ14ล้านคนจริงๆก็เหลือไม่ถึงแล้วล่ะล้มหายตายจากไปบ้าง กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็อยู่ราวๆ10ล้านคนแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มใหม่นะครับก็คือคนที่อยู่ในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่งนะครับทั้งเฟส1เฟส2ก็ตีไปตัวเลขกลมๆตามกรอบที่เขาวางเอาไว้ก็คือ15ล้านคนนะครับ รวมแล้วทั้ง4กลุ่มนี้ก็อยู่ประมาณ54ล้านคน หรือถ้าจะตัดเป็นตัวเลขก็50ล้านคน นี่คือกลุ่มใหญ่นะครับส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการนะครับที่กระทรวงการคลังไม่ได้เอ่ยถึงก็ลองไล่ดูนะครับโดยเอา4กลุ่มใหญ่ที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งแล้วก็ลองจิ้มไปดูว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มไหนถ้าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ถือว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณา ยกเว้นว่าท่านไปอยู่ในกลุ่มที่เขาจะคัดออกก็เช่น 1 กลุ่มข้าราชการพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ กลุ่มผู้อยู่ในระบบการสังคมมาตรา 33 นะครับแล้วก็กลุ่มผู้ที่มีรายได้สูง แล้วก็กลุ่มเด็กนะครับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 17 ปีเนี่ย4กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับการเยียวยาในภายใต้โครงการเราชนะ เพราะฉะนั้นตัวเลข 50 ล้านคนโดยประมาณจากกลุ่มที่กระทรวงการคลังคาดว่าจะเยียวยาท่านผู้ชมคิดว่าจะถึงไหมครับ การคัดกรองถ้าพิจารณาจากฐานเดิม การเยียวยารอบแรกผมว่าก็น่าจะเยียวยาได้ครอบคลุมหรือเยียวยาได้ทั่วถึงมากกว่ารอบแรกแต่พอมันมีเรื่องของการพิจารณาฐานรายได้ฐานการเสียภาษีฐานเงินเข้าเงินออกบัญชีแต่ละเดือน นะรวมถึงการไปตรวจสอบบัญชีเงินฝากที่มีทุกบัญชีทุกเล่มเนี่ย มันก็จะเกิดประเด็นว่าหลายคนอาจจะถูกคัดออกแบบไม่เป็นธรรมหรือเปล่านะครับนี่ผมตั้งคำถามแบบ ประชาชนคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เรื่องอะไรนะเพียงแต่ว่ารู้สึกอ่านข่าวไปอ่านข่าวมาแล้วรู้สึกว่ามัน ทะแม่งทะแม่งอยู่เหมือนกันก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปนี้ลองเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งให้ท่านผู้ชมลองรับฟังแล้วก็พิจารณาตามกันไปว่าสิ่งที่ผมพูด มันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ให้มาจับตาดูว่าครม.วันที่ 19 มกราคมนี้ อะไรที่มันจะเป็นไปตามที่ผมพูดบ้างหรือผมอาจจะพูดผิดทั้งหมดก็ได้ ก็ดีครับถ้าผมพูดผิดทั้งหมดก็ดีเพราะว่านั่นจะหมายถึงว่าท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้รับการเยียวยาแบบทั่วถึงมากยิ่งขึ้นถูกไหม ชี้แจงนิดนึงนะครับท่านที่ เตรียมตัวจะลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟส 2 รอบเก็บตกในวันที่ 20 มกราคมนี้เนี่ยอาจจะเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะถ้าลงสมัครในโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกเฟส 2 แล้ว ถ้าเกิดได้สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยจะยังได้รับสิทธิ์เยียวยา 3,500 บาท 2 เดือนภายใต้มาตรการเราชนะไหมผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าทุกท่านมีสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าท่านจะได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งไปก่อนหน้านั้นแล้วหรือท่านที่กำลังจะลงทะเบียนในรอบเก็บตกวันที่ 20 มกราคมนี้ทุกคนยังมีสิทธิ์ถ้าหากว่าท่านอยู่ใน 4 กลุ่มใหญ่ที่ผมเอ่ยมาคือกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ คนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเห็นไหมเพราะนั้นถ้าท่านอยู่ใน 4 กลุ่มนี้ยังไงท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะพิจารณาแต่ท้ายที่สุดก็จะต้องย้อนมาถึงประเด็นที่ผมพูดในคลิปนี้แหละว่า ไอ้เรื่องของรายได้หรือการคัดกรองผู้มีรายได้สูงเนี่ยมันจะไงกันแน่ นะครับตอนนี้ยังไม่มีสื่อช่องไหนไม่ว่าจะสำนักใหญ่สำนักเล็กฟันธงลงไปได้ว่ากระทรวงการคลังจะเอาเกณฑ์อะไรมา พูดกันแต่กว้างๆว่าจะตรวจสอบฐานรายได้เงินเดือนเข้า เงินเข้าเงินออกในแต่ละเดือนฐานการเสียภาษี ของประชาชน ก็คือเขาเช็คจากเลข 13 หลักนั่นแหละครับ ส่วนล่าสุดนะครับก็คงจะมีการเปิดเว็บไซต์ www.raochana.com ขึ้นนะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาแล้วว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขา เปิดหรือว่าติดตั้งเว็บไซต์ www.raochana.com เรียบร้อย แล้วก็เป็นการสอดคล้องกับที่นายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับ นะครับให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเตรียมระบบการลงทะเบียนให้พร้อมเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่ม แล้วก็การลงทะเบียนติดๆขัดๆเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นคำสั่งจากนายกล่าสุด แต่ก็นั่นแหละครับยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนยังไงเสียเราก็ยังต้องรอครม.วันที่ 19 มกราคมอยู่ดี คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นการอัปเดตข่าวสารอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่ว่าจุดประเด็นขึ้นมา จากข้อมูลที่เราเคยเจอปัญหาในการเยียวยารอบแรก ก็ว่ามันเยอะแล้วรอบนี้แรกๆมันดูมีแนวโน้มว่าน่าจะครอบคลุมมากกว่ารอบแรก แต่พอมันมีประเด็นเรื่องของการพิจารณารายได้ ของผู้มีรายได้สูงตามคำกล่าวของกระทรวงการคลังเนี่ยผมก็เลยแอบเสียวแทนนะครับแต่ท่านผู้ชมหลายท่านผมเชื่อว่าตอนนี้ยังลุกผีลุกขนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีบัญชีเงินฝาก โดยเฉพาะบางท่านอาจจะมีบัญชีเงินฝากฝากประจำฝากเผื่อเรียกฝาก ออมทรัพย์เผื่อไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยหลายคนก็แอบเสียวแล้วโอ้โหอะไรจะไล่คัดไล่บี้กันขนาดนั้น สุดท้ายแล้วย้อนกลับไปทิ้งระเบิดไว้ครับผมทิ้งระเบิดเอาไว้ตอนท้ายว่า ทำไมรัฐถึงต้อง พิจารณา ผู้ที่มีรายได้สูงออกจากมาตรการเราชนะ คำตอบเดียวเลยครับที่ผมนึกได้ก็คือ งบประมาณหรือเงินที่จะเอามาเยียวยามันมีจำกัด แม้ว่ารัฐมนตรีคลังจะยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่างบเยียวยามีเพียงพอ แต่นั่นแหละครับมันก็เป็นเพียงแค่คำพูดสิ่งที่กระทำมันสวนทางกับสิ่งที่พวกเขาพูด ติดตามกันต่อไปครับจะเป็นอย่างไร AnewsTime จะเกาะติดแบบใกล้ชิดแล้วก็มาชี้แจงให้ท่านผู้ชมรับทราบแบบตรงไปตรงมาทุกประเด็นทุกเงื่อนไขแน่นอนส่วนท่านใดที่สงสัยอะไรในมาตรการนี้หรือมาตรการอื่นๆก็ลองสอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับพิมพ์เป็นคำถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะไล่ตอบให้หรือท่านใดจะร่วมแสดงความคิดเห็นก็สามารถกระทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ขอให้อยู่ในพื้นฐานที่ไม่ล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับแสดงความคิดเห็นในส่วนที่เราพอจะกระทำได้ แล้วพบกับการรายงานข่าวจาก AnewsTime ได้ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ